เฮ้ คุณกำลังตามหา Lays STAX แพ็คหกซองรสออริจินอลอยู่ใช่ไหม หาใช่ วันนี้คุณมาถูกที่แล้วเพราะผมจะพาคุณไปส่องราคาจาก สาม แอปช้อปปิ้งออนไลน์ยอดฮิตในไทย ทั้ง Lazada, Shopee และ TikTok Shop ว่าแต่ละที่ใครคุ้มค่าเงินที่สุด มาเริ่มกันที่ Lazada ก่อนเลยครับ Lays STAX แบบแพ็คหกซองรสออริจินัลราคา เก้าสิบ บาทเท่านั้น จุดเด่นคือรีวิวแน่น ได้คะแนน ห้า ดาวเต็มจากลูกค้ามากกว่า หนึ่งพัน คน ใครต้องการความมั่นใจเรื่องคุณภาพและความน่าเชื่อถือ จิ้ม Lazada ไว้ก่อนได้เลย ต่อมาที่ Shopee ราคาขยับลงมาเล็กน้อยอยู่ที่ แปดสิบเก้า บาท โดยร้านที่ขายก็เป็น Official เช่นกัน หมายความว่าได้ของแท้แน่นอน ระบบสั่งซื้อง่ายและเร็ว ใครชอบความสะดวกรวดเร็ว กดสั่ง Shopee ก็ไม่ผิดหวัง แต่เดี๋ยวก่อน TikTok Shop มาแรงสุดจนต้องยกนิ้วให้ เพราะเขาลดราคาพิเศษเหลือเพียง เจ็ดสิบจุดแปด จุดบาทเท่านั้น ลดไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากราคาเต็มเลยทีเดียว ถูกแบบนี้เอาใจสายช็อปที่ต้องการประหยัดสุดๆ จริง ๆ สรุปให้ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเน้นความประหยัดสุดๆ เลือก TikTok Shop ถ้าเน้นดูรีวิว เช็คความน่าเชื่อถือก่อนซื้อ Lazada ตอบโจทย์ ถ้าชอบช็อปแบบเร็วๆ ง่ายๆ แป๊บเดียวจบ Shopee สะดวกมาก แล้วคุณล่ะ เคยซื้อ Lays STAX จากแอปไหนแล้วรู้สึกคุ้มที่สุด หรือมีประสบการณ์ประทับใจอะไรกับแต่ละแอปบ้าง คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ไว้ข้างล่างได้เลยครับ หากต้องการซื้อ Lays STAX แบบแพ็คหกเลือกรสได้ กดที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอ เลือกแอปร้านค้าที่ท่านชอบได้เลย